นี่นะคะทุกคนเขาได้เยอะพอสมควร อันนี้ก็ไม่มีแมลง โอเค เบิ่งนี่ โอ
Yes. Okay.
้สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามื้อนี้ไอซิพาพี่น้องมาเก็บหมากพรุนนะคะ ตามไอมาเลย งามงามไอมักจ้ะ อันนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งนะคะ ใช้เวลาขับรถมาเกือบสิบห้านาที ดูสิ อยากได้เอามือเฮือนอ่ะ
Bigger than your head. Yeah.
มึงนี่
Yeah.
สวยมาก
Yeah.
เดี๋ยวฟิกฟิกมันฟิกมันจะขึ้นปีนเอา มาดูฟิก นี่ this one already โอ้ก็จะเอาหมดแล้วไหม และกระดาวเรือง มาหอตัวนี้ค่อยตกใจอีตานี่ตลอดเลย มาหลายคนมาถามว่า มี มีพี่น้องคนถามว่ากกพุนของอายมันอยู่แบบใดที่ข้างเฮือนคนอยู่บอกบอกด้วยจ้ะมานี่มันอยู่ข้างทะเล มาข้ามๆอันนี้ก็ดีคือกันมันจะบ่มีคนย่างผ่านไปมาแล้วก็เด็ดแบบอย่างสบายเลย นี่ค่ะ ตามแถบนี่นี่พี่น้องเห็นบอกกกพุนหมดระเบิดนี่ สองฝั่งทางนะคะ โอ้ อร่อยดีค่ะปาด โอ้นี่ นี่นะคะฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้มันต้องปีนกำแพงขึ้นมาเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเก็บฝั่งนี้ อาจจะเก็บไปหมดเลยนะคะเพราะว่าจะไปกิน แบบว่า ข้างทางด้วยเนาะ มา ชิบ จะเอาหมดนะคะจะเอาไปบ่มมาป้าโอเคไหม อือหือ มันก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะมันเป็นพูนป่าที่ไม่ใหญ่นะคะถ้าสมมติว่าเฮาเฮาเก็บเพิ่นแบบว่าให้แบบ ดำกว่านี้ เพิ่นสิมีแมงโอ้ยเกือบค่อยล่มไหม เขาก็เก็บประมาณนี้ แล้วเราก็บ่มเขา ด้วยรัก เราก็กิน โอ้ เยอะเลย ถามว่าส้มบ่ส้มเลยแหละถ้ามันเป็นแบบแบบไม่เป็นสีม่วงอ่ะจะเปรี้ยวมากนะคะจะเป็นอย่างเงี้ย นี่ค่ะ Sleep in toilet tonight.
At the bottom there is one ready also.
อู้
Là.
โอเค อืม เยอะอย่างเงี้ย
Mm, there is something.
อืมเนี่ย
Ah non.
อืมแล้วนี้สิได้อยู่จ้ะ
Mm. Mm.
อืม C'est bon.
C'est bon?
Oui. แต่ว่าคนไทยอ่ะ คนไทยเขาจะสิมักกินแบบนี้ คนไทยคืออะไรมันจะเปรี้ยวแล้วก็อร่อย อืม กินในต้นแบบนี้เลย อืม this one is okay. ส้ม อืม sweet มักดำสัน มันหมดหรือยังปะ มันอยู่ inside แล้วอ่ะจอนไอต้องขึ้นไปเขย่าหรือเปล่าปะ ลืมเอาพริกเกลือมา อืม มันจะ มายืนกินในต้นอย่างนี้มันจะได้รสชาติกว่า เอามากินอยู่ข้างล่างจ้ะจ้ะ มันจะอร่อยกว่า บ่มี ตรวจสอบก่อนนะ ถ้าไม่อยากกินโปรตีนเข้าไปด้วย ไม่มี แล้วก็ <coughs> กินหลายเด้อเธอหูอยู่บ่ รอบก่อนน่ะ sleep in toilet นะจ๊ะแล้ววะ <laughs> นอนในห้องน้ำเลย ดีขนาด เดี๋ยวพาพี่น้องกิน นี่ นี่ คำคำคำ อร่อย Finish.
Yeah.
สอง มันก็ยังจะมีเหลืออยู่แต่ก็ไม่เยอะ Look at that one.
Uh,
หนักหนัก heavy แล้ว อ้วนอะ โอ้ ฝั่ง
Behind you.
โอ้ big one เนาะ
Uh,
สลับได้ไหมปะ โอ้นี่ไง ได้เยอะแล้วนะคะทุกคน โอ้ย มันไม่ได้ easy เลยนะจอย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปาด ปาดบ้างนี่ โอ้ย หลายแหงเอาบ่ได้ เท่าเอ้ย เบิ่งนี่ ก็คงสิจบส่ำนี้แหละเด้อ บ่ไปเอาดอกแอปเปิล ไม่กินเยอะนะคะทุกคน พรุนนี่ยอมรับเลย เป็นยาระบายชั้นดีตั้งแต่ให้กิน ผลไม้มา อ๋อนี่ไง นี่ค่ะ ไป พอแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน ก็ได้เยอะพอสมควรนะ ชิมก่อน <laughs> เออเออ อันนี้ก็ไม่มีแมลง ถ้าเป็นลูกประมาณนี้จะไม่ค่อยมีแมลง อืม อร่อย ถ้าล่างสิบ่แซ่บ ข่อยบ่มัก
Let me take picture.
ก็จะ หอมมั้อืม ทำ นี่นี่ อืม ไม่ได้ ทิ้ง That's why. One more. อืม อันนี้ไม่เป็น อืม
Eat, eat. Finish, finish.
อืม ไม่ขี้หรอก พยายามพยานไอท้องเสีย ไก่สิเดินทางเพิ่นเป็นห่วงจ้ะ สุดท้าย สิว่าหยังให้ฟัง ซื้ออยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ต แค่หนึ่งยูโร บ่แซ่บจ้ะ มาเก็บเอาแบบนี้แซ่บเนาะ คนอีสานบ้านเฮามักอยู่กับ ดินอยู่กับตม แบบนี้นะยาย เดี๋ยวไอขออนุญาตพาคุณป้าไปเอ็กซ์ไซส์ก่อนนะคะ เจอกับไอคลิปต่อไปนะคะ ไปเอ็กซ์ไซส์ก่อน I don't give finish. ฮะ You are kidding or what?
No, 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 not kidding.
ไอสิพาพี่น้องมาเบิ่งเอ่อที่ไอเก็บแบบชัดๆเนาะเออเพิ่นบอกว่าขอดูชัดๆหน่อย ใช่ที่เขาเรียกว่าชะครามหรือเปล่าไอคิดว่าภาษาไทยเขาเอิ้นชะครามนั่นแหละจ้ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ รสชาติจะเค็มนิดๆเด้อ ไอมาเอาไปทอดใส่ไข่หรือว่าไปกินกับน้ำนัวเนาะนี่ อันนี้ไม่ได้เป็นพืชอนุรักษ์นะคะ สามารถเก็บได้เขตห้าสิบหกเนาะไม่มี กฎในกฎหมายว่าห้ามเก็บผักชนิดนี้เนาะ แต่ว่าดอกเหลืองๆที่อยู่ในทะเลยังบ่พออันนั้นเขาไม่ให้เก็บนะคะ ทุกคนแต่ละเขตแต่ละ เอ่อ พื้นที่จะมีกฎหมายที่แตกต่างกันไปเนาะไม่ว่าจะเก็บของทะเล เก็บผักเก็บเห็ดอย่างนี้ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนจ้ะ นี่เนาะเขาเอิ้นว่า ซาลิคอน ส่วนคนนี้เขาเรียกว่า ชอง ชองปีแอร์จอห์น
Yes, baby. I was looking at the moon. Sorry.
มิส
Enjoying the last uh, sun for today.
หนาวนะเนี่ย แบบนี้คือกินบ่ได้แล้วเด้อ แบบนี้คือมันแก่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเอาไปเนาะใบอ่อนเยอะมาก ใครอยู่ฝรั่งเศส ไอคิดว่า ทางตอนใต้นี่มีหลาย อยู่ไสก็มี ก็ เก็บไปปรุงอาหารได้นะคะ นี่ เห็นบ่ อันนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ กินได้คือกัน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไอขออนุญาตไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะ สี่ทุ่มแล้ว สามทุ่มกว่าๆจะสี่ทุ่มแล้วเนาะ ค่ำแล้วจ้า โอ้สวยแท้ ป้าคอยอยากได้อะป้า บ่เอาดอก มันมีเวลาเฮ็ดกินต้องไปละ ตอนนี้ก็เคลียร์ตู้เย็นอยู่ไปค่ะ มีคอมเมนต์มันทักมาถามว่า แล้วน้องอาจะทันได้เก็บไหมแอปเปิลบ่ทันดอก ที่ไปแล้ว ปีนี้ก็จะไม่ได้เก็บแอปเปิลต้นนี้นะคะ แต่ว่าแอปเปิลป่ากกนี้บ่ค่อยสิแซ่บปานใดบ่คือตัวที่อยู่ใน แคมป์นะ เบิ่งนี่ดกขนาด ถ้าเปรียบแอปเปิลอยู่นี่ก็เปรียบเสมือนมะม่วงบ้านเฮาฝรั่งบ่สนใจ โอเค เบิ่งนี่ผู้ช่วยที่ดี thank you <laughs> เปรียบเสมือนมะม่วงบ้านเฮาคือบ่มีใครสนใจ เบิ่งนี่ โอ
Yes. Okay.
้ แอปเปิลแอปเปิล บอกสิ <laughs> นี่เดี๋ยวไอจะลองหมากแดงนี่ ฟาด จับปะบง
C'est pas très bon, hein.
เว้ย